ลูกหลานที่รักสำรับวันนี้ก็รู้สึกว่าการบันทึกเสียงนี่ต้องรีบทำกันหนักหน่อยเวลากระชั้นจะไปจะไปแม่สอนทำงานกันวันเดียวเสร็จเสียงเสือนั้นก็ไม่มีก็ช่างเถอะถือเป็นประวัติเอาประวัติของบุคคลคนหนึ่งคือพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงนิยะสองพันปีเศษท่านต้องเกิดกันมาอีกครั้งการเกิดแต่ละคราวลูกหลานที่รักก็เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้นสิ่งที่สร้างไว้ทั้งหมดอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ก็ไม่ได้สร้างให้ตัวดีขึ้นมาเลย อันนี้เป็นบทฉบับขมัญดาลูกหลานที่รักที่ไม่ควรจะห่วงใยขันห้าจึงเกินไปงานทุกอย่างที่เรามีอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่ตนส่วนหนึ่งของกำลังใจก็คือความดีเราจะต้องรักษาไว้เป็นอันว่าเรารักษาความดีทั้งสองอย่างคือโลกไม่ช้ำทำไม่เสีย หน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนงกันปกครองตัวเองทาให้ครบถ้วนทุกอย่างในด้านของความดีและศีลธรรมหากิน้วยความสุจริตไม่ผิดศีลไ,ไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีของบ้านเมืองไม่ขัดคอชาวบ้านถ้าหาว่าเป็นพ่อ้านแม่เรือนงก็ปกครองโดยธรรมทำตามหน้าที่ รับระาชการทํางานกับเจ้านายทำาดยดีว่าคิดว่างานนั้นเป็นงานของเราสร้างเขาให้มีความสุขให้มีกําไรผลกําไรมันก็ตกมาถึงเราเองนี่คนดีเขาคิดแบบนี้ดังนั้นขอลูกหลานขอลูกที่รักทุกคนของพ่อ ที่ทุกคนตั้งใจทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือพิญญาสมาบัติทั้งหญิงและชายแต่ไปที่หน้าแปลกอย่อยางหนึ่งลูกของพ่อเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและผู้หญิงทุกคนก็มีความเข้มแข,ข็งไม่ต่างผู้ชาย ถ้าดูดูแล้วรู้สึกว่าอยากเก่งกว่าผู้ชายก็มีมากยังเปรียบเทียบงานกันที่แม่อสอนผู้หญิงผู้หญิงเก่งเป็นพิเศษแต่สำหรับผู้ชายก็เก่งตามหน้าที่เรียกว่าต่างคนต่างดียังนี่ดีแต่ทำแล้วก็จงอยา่าเกาะแต่คืนเกาะไม่า่าเกิดดูพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นสำคัญ เกิดไม่ได้หยุดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดไม่ได้มีความดีอะไรเกิดแต่และคราวก็เป็น,เป,นเป็นปัจจัยของความทุกข์หวังความสุขให้แก่คนอื่นทำให้เขาเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วในะที่สุดเมื่อตัวตายไปความมั่นคงนั้นก็สลายไปไม่มีใครทารักษา ถ้าบังเอิญลูกจะเกิดสภาพบแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็ต้องถือเอาพระเจ้ามางรายมหาราชเป็นเหตุหรือว่ามันเป็นธรรมดาของโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นโลกมีความไม่เที่ยงต่อมาเมื่อท่านประกาศพรตัดตรัสมาอย่างนั้นท่างก็รับการจุติรามาเกิดเป็นลูกของแม่ทัพที่เขาเรียกกันว่าขุนไกร ตอนนี้ประวัติคุ้งไกลหรือประวัติคนแผนต่างคนต่างก็ทราบกันดีแต่ว่าประวัติคนแผนตามแบบฉบับ <c oughs> ที่สุนทรผู้เลอกใครเขียนไว้ไม่ถูกเกินพอดีไปเป็นนสือันเล่นเป็นนิยายก็จ้างก็ถึก็่เนื้อแท้จริงๆคนในสมัยนั้นมีระเบียบวินัยมาก <c oughs> อีกก็บอกว่าคุณช้างไม่ดีแต่ความจริงคุณช้างเป็นปยาปยาพานุมาตรคุณแผนต่อมาขั้นสุดท้ายเป็นพระเจ้าพยาการบุรีตอนนี้ก็มารวบรวมกำลังของเมืองไทยอีกเพราะว่าในสมัยของคุณแผนนั้นรู้สึกว่าไปตีเมืองเหนือเมืองใต้ตีกันไม่หยุด ทำมาคนไทยที่แตกแยกออกไปกลับเข้ามาเป็นปึกแผ่นตามเดิมสำหรับเรื่องนี้ท่านท้าบากาพรมท่านบอกว่าคนนี้เขาเขียนเรื่องคนชาค่างคนแผนนั้นเขียนไม่ถูกแต่ก็ไม่ควรจะไปตำหนิเขาเขาเขียนเพื่อความสนุกคุณช่างเป็นคนดีเป็นคนไม่มีลูก <c oughs> คุนแผนก็เป็นคนดีเป็นคน,คนมีลูกมากความจริงสับว่าขุนช่างก็ดีสับว่าขุนแผนก็ดีไม่ได้มีในตำาเนียบของราชการในตำาเนียบของทางราชการทั้งสองคนนี้เป็นพยาดีกันทั้งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก ตามที่ท่านประกาศพรมบอกต้องบอกว่าคุณช่างมีอายุกแก่กว่าคุณแผนหนึ่งปีเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักมากคุณช่างเป็นต้นตระูลของเศรษฐีเป็นตระกูลของเศรษฐีที่เรียกกันว่าคุณช่างก็เพราะว่าตะกูลนี้เป็นคนหาช่างให้แก่พระราชาตั้งแต่สมัยโู่ เมื่อได้ช้างมาแล้วก็มีการฝึกช้างควบคุมช้างเรียกว่าเป็นหัวหน้ากองช้างแล้วว่าขุนอะไรหัวหน้ากองช้างก็แล้วกันกขาจรก็เรียกว่าขุนช้างสำหรับบอกว่าขุนแผนนั่นเป็นแม่ทัพอยู่ในระเบียบวินัยมีต้องอยู่ในแบบแผนกดข้อบังคับจะให้นามว่าขุนแผนตามศัพท์ของชาวบ้าน แว่าตามสัตทางเรยการเขาตอนแรกก็ดูจะเป็นหลวงอะไรไม่ทราบแล้วมาเป็นพระบรมราชภารินต่อมาก็เป็นมิยาการบุรีและเป็นเจ้าพญาการบุรีไม่ช้าก็ตายเป็นนั้นว่าพระเจ้ามารายมหาราชตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ตอนนี้จะว่ากันไปจะเป็นการหักล้างความชั่วร้ายของขุนช้างสักหน่อยที่เขาว่าคุณช้างโกงเมียคุณแผนคุณแผนก็ไปขโมยเมียของตัวเองมาจากคุณช้างเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามประวัติที่ท่านประกาศพงเขียนบอกไว้ท่านบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น ขุนแผนเป็นคนมีลูกมากเพราะว่าขุนแผนเป็นคนมีเมียมากที่มีเมียมากก็ราะว่าเป็นคนมีคาถาคมดีเป็นแม่ทัพแม่ทัพนี่ไม่ใช่วันหน้าบึ้งขึงจอมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็นมีแต่ความแช่มชื่นเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปดังนั้นเมื่อชาวบ้านรักได้สาวๆก็รักได้เหมือนกัน เมื่อสาวๆรักได้พ่อแผนหนุ่มเมียเผลอก็รักได้เหมือนกันยาน,นพ่อแผนจึงไม่ได้มีเมียแต่เพียงสองคนลาวทองกับพิมพิลาไลความจริงคุณแผนมีเมียมากกว่านั้นเพราะฐานะคุณแผนก็ไม่ได้ยากจนเข็นใจตามโบราณคดีที่ต้เขียนไว้ คุณช้างท่านบอกว่าถ้าเจ้าแผนมันไม่จับจ่ายใช้สอยมากมันรวยกว่าท่านแต่ทว่าอย่างจนก็อยู่ในท่านกระหับดีขนาดสูงแต่สำหรับคุณช้างเป็นคนไม่มีลกูกก็เธอเลยถือลูกของคุณแผนเป็นลูกของคุณช้างไป เวลาตอนเชา้าคุณช่างก็จะต้องสั่งคุณใช้หฮงข้าวหมักมากแกงมักมาก,มาก,มากทำขน,นมมากมากปรเดี๋ยวโูกไอแผนมันมามันจะไม่มีอะไรกินลูกคุณแผนเวลาไปถึงคุณช่างก็คุณพ่อแบบนั้นคุณพ่อแบบนี้คุณพ่อเป็นคนไม่มีลูกคุณพ่อก็เอออุ้มลูกจูงหลานเป็นแถว ลูกคุณแผนต้องการอะไรคุณช้างหาให้ทั้งหมดนี่เป็นอันว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนดีกันจริงๆแต่ว่านังสือที่เขียนไว้นะ่ะสิม่ได้ดีตามนั้นคนเวลานั้นอยู่ใน,นระเบียบกรบอบพระิรรมวินยัยดีมากมีขนบเประเพมียนแล้วมีขนมเนียมแบบเพรีนดีดี นั่นก็ราชามีสิทธิสั่งตัดหัวก็แบบสบ,สบายๆถ้าไปทำอย่างนั้นรวมความว่าชาติที่เท่าไรเนาะท่าที่แปดก็มาเกิดเป็นขุนแผนและพระยาการบุรีตอนนี้ก็มานั่งรวบรวมกำลังพลอาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักครบเก่ง ลองหนหายตัวได้สะดาะกลอนได้สร้างหุ่นพยนต์ได้ทำอะไรได้แบบแปลกการตีการยกทัพไปรบทัพจับศิธิ์ก็มันใช้กำลังคลมากก็สามารถจะสู้กับข้าศึกได้พูดแล้วก็เหนื่อยใจเป็นอันว่าพระยาะบังรายพระเจ้าบางรายมหาราช ในช่วงนยะไม่กี่ปีนะักท่านก็ว่าม,มาทั้งแปดทุนแล้วหลังนี้สุดตอนที่เป็นเจ้าพยาการบุรีก็ไปจำศินที่พวกเขาชนไก่ชังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ตายในถิ่นที่นั้นด้วยกำลังของชานตายแล้วก็ไปเป็นพรหมในช่วงนี้แลหลังนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าในวาระที่เก้าก็เห็น่เป็นราชการที่เก้าอีกนะตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ที่พรมนิดหนึ่งมองดูลงมาดูประเทศไทยอาศัยมีใจห่วงใ่พระพุทธศาสนาเก็นว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงไปน่ากลัวจะไม่ดี ต้องเข้าเข้าไปช่วยกันพยุงพยุงทั้งชาติาศาสนาและให้ความเป็นอยู่ได้ดีสักหน่อยอีตอนนี้เรียกว่ามาช่วยมงหลังคาโอราลังคาฝนมันรั่วแต่ว่ายังไม่ถึงก็จะพังก็ถอยหลังมาเกิดเป็นลูกของวัตว์มีนามว่าพระบรมไตรโลกนาถคนนี้มาเป็นพระจเจ้าแผ่นดิน ประวัติของพระเจ้าบรมไตรโลกนาถเป็นยังไงบรรดาประชาชนชาวไทยก็รู้อยู่แล้วนี่เป็นอันบัดย่องมาถึงครั้งที่เก้าหลังจากที่เป็นพระบระมไตรโลกนาถตามสมควรเวลานั้นอย่าลืมนะว่ามีพระอรหันต์อยู่มากคนเวลานั้นเป็นยังไงยังไงก็ช่างเถอะเขาก็พยายาม พยายามทําตามความเป็นจริงให้ความโลภโมโทสันแย่งแย่งกันไปแย่งกันมาสมัยกรงุงศรีธิยาเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าลาคาญวงวัยกษัตริย์เปลี่ยนกันไปเสมอเสมอด้วยรู้สึกว่าใครๆก็อยากจะเป็นกนริย์เห็นว่าเป็นของดีบางคนก็เป็นได้ไม่กี่ปีก็ตายก็ยังอยากจะเป็ีนกันปลก ตำแหน่งกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความหนักมากแต่ก็ยากปิงกันเขาช่างเขามันไปกดเครื่องกำลมงอาจะเป็นบุญวาสนาบารมีของเขาก็ได้มาวารที่ธิบก็มาเป็นคุณเหล็กตอนนี้เกิดควบคู่กับกันกับพระนารายมหาราชรุ่นราวพราวเดียวกัน คนเหล็กกับคนปานเป็นพี่น้องกันต่อมาก็เป็นเจ้าพยาโกษาหเหล็กถ้าสมัยหลังน้องก็เป็นเจ้าพยาโกษาปานเจ้าพยาโกษาหเหล็กนี่ทำอะไรบ้างตาประวัติสสร์เขาบอกอยู่แล้วแต่ว่างานจริงๆทำมากกว่านั้น มีงานหนักมากจวพยาโกสาเหล็กนี่เป็นเชื้อสายมาจากสุขโขทัยตอนนี้ก็มาดึงไทยจะขยายไทยให้เข้าสู่สภาพปกติตอนนั้นเขาก็ไม่สู้จะปกตินักเจ้าพยาโกสาเหล็กกับเจ้าพยาโกสาปานเคยเดนินทางถึงต่างประเทศ รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มีเป็นคนมีฝื้มือดีเป็นที่ไว้วางพระราชาไทยของเจ้าพญะยาของของพระราชามากของสมเด็จพระนารายมหาราชอันดับแรกเป็นเพื่อนเล่งกันต่อมาก็เป็นหัวโมทะลงฟันเป็นคนมีฝื้มือดีต่อมาก็เป็นแม่ทัพ แ,แม่ทับสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ทับในกองที่มีความเก่งๆมีมากหลายท่านด้วยกันอย่างพระยาวิชัยดับหักแล้วก็ใครจะใครบ้างหลายคนด้วยกันไม่ใช่เก่งคนเดียวคนเก่งคนเดียวนี่เก่งไม่ได้เป็นว่าทำมาทำไปก็ปรากฏมาในบ้านปลายของชีวิต ลาลาชกิจเจราเการเพราะว่าเป็นคนแก่ตอนนี้ก็จำสินภาวนาจะร,ริยพระสมณฐกรรมฐานมิปัสนากรรมฐานมันเป็นศินมันเป็นทานตามปกติตามวิสยัยของคนแก่ตายจากขุนเหล็กแล้วก็เลยไปเป็นโรมตามเดิมนี่เป็นวาระที่สิบ าระที่สิบเอ็ดขอไล่ตานลำดับก็มาเป็นพระยาศสีสิทธิสงครามคือเป็นขุนดาบของพระเจ้าตากสินขุนดาบพระจำองค์พระเจ้าตากสินก็อ,อยู่ในกองทัพหลวงสำหรับทัพเวลานั้นก็แบ่งออกไปทัพของวางหน้า แล้วทัพของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ทัพหลวงสำหรับทัพหลวงนี่เป็นทัพซ่อมเวลาเข้าตีข่าศึกเมื่อค่าศึกมาสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโดยเจ้าพระยาสุรสีก็จะต้องนำทัพเอาไปก่อนตามกําลังทาหารที่มีอยู่พระเจ้าตากสินอยู่ข้างหลังก็เกณฑ์นคนเข้ามา แลบางครั้งก็พระองค์เสด็จเองพระองค์ก็ใช้ให้ไปให้ในายทหารคู่ผู้พะไทยสิบคนของพระองค์นำกำลังกองทัพไปตามสมงวรแต่รู้สึกว่าทั้งสิบท่านท่านบอกว่าเป็นบุคคลที่มีฝีมือดีมากรบคำว่าแพ้ไม่มีเข้าที่ไหนต้องพังที่นั่น พิ่นักนักรบทัง้งสิิทา่านนี่ถามนั่นแล้วทัานบอกวา่าหนึ่งพยาศีสิทธิสงครามสองพยาปราบอริราชศัตรูสามพยาศัตรูพินาประชาพยาอริราชศัตรูพยาปราบอริราชศัตรูนี่นสเสรมิม นายกยาองอาจราชสงครามไม่เกิดพยายามสามพยายาสามเมืองระย่อไม่เกิดพญา,ยาพนนราชบาทแล้วก็ไพรีพินาศเลยยาวเหียดนี่ไม่มาเกิดพญยาปยราบราชพญาปราบราชสป,ปัจจามิตรอันนี้ไม่มาเกิดราพยา,ยา ราชมิตรราชาพระราราชมิตรราชาหมายความว่าเป็นมิตรราชาไม่เกิดพญามหาวิชัยสงครามไม่มาเกิดพญาข้าศิกขามพินาตขามอำนาจอันนี้ไม่มาเกิดตอนนี้ก็มาเป็นพญาศรีสิทธสงครามในวาระที่สิบ พยาสีสิทธิส่งครามนี่เป็นมื่นดาบที่ดีของพระเจ้าตาสินมหาราชรวมด้วยกนเนั่งสิพญาด้วยกันในเมื่อพระเจ้าตาดสินมหาราชทรงสิ้นอำนาจความจริงการสิ้นอำนาจของพระเจ้าตากสินมหาราชนี่ตามประวัติศาสตร์ที่เขียนผิดความจริงคนเขียนประวัติศาสตร์ไม่เขียนผิด เขียนถูกแต่ว่าเขียนถูกตามรับสั่งของพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกแต่หาว่าเขียนถูกตามเรื่องราวประเทศไทยเราอาจจะต้องย่อยยับเพราะเวลานั้นเป็นการแสดงและครกันอย่างดีมากเพื่อได้ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชตอนนี้ขอพูดสักนิดหนึ่ง รือว่าท่านบางรายมหาราชท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์แต่ว่ามาเป็นคู่มือของกษัตริย์คู่พระไทยของกษัตริย์อันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามาสมัยนีเ้เห็นว่าบ้านเมืองระยับเยืนมากแต่กร,กระจายไทยไม่เป็นไทยก็จําต้องมารวบรวมไทยตอนที่ก็มา เรื่องเรื่อง,องละครก็มีว่าพระเจ้าตากสินมหาราชอายุทยาเราแตกครั้งหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยไม่มีความสามคัคคีไม่รักความเป็นไทยคล้ายกับคนไทยสมัย,กยใกล้ๆปัจจุบันที่ชาวบ้านเขาไม่รู้จักว่ารัฐธรรมนูญเป็นยังไงก็ร้องเรียกรัฐธรรมนูญ ชาวบ้านเขารังเกียจสมาชิกสภาผู้แทนนสันดอนเพราะว่ามามา,มาคบค,บค,บคู่ควบเขี่ยวเข็งเขาเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจริงไปกอบโกอยอำนาจไปกอบโกยทรัพย์สินทำให้เขาเสียหายมากแล้วโพนี้ก็เรียกอำนาจต้องการจะเป็นผู้แทนนสันดอน แล้วคนนี้เป็นผู้แทนสันดอนให้คำมั่นสัญญาก,กับประชาชนเขาเวลาเข้าไปเสนอยากเป็นรัฐบาลแทนที่จะเข้าไปควบคุมรัฐบาลเป็นตัวรัฐบาลเสียเองความมุ่งหมายปลายทางที่ประกาศรับรองไว้กับประชาชนก็ไม่ตรงกับความมุ่งหมาย นั่นหาว่ายิ่งการเมืองการเมืองของประเทศใดก็ตามถ้าเป็นพรรคเราก็ยังไม่เรียกกันว่าประชาธิปไตยถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มเขาเรียกคณนาธิปไตยแต่อย่างไหนจะดีหรือไม่ดีนั้นไม่ขอวิจารณ์ในผู้ตามศับถ้าต,ตามศัพ์ก็เรียก,กว่าคณนาธิปไตย แต่ว่านักนาธิปไตยดีหรือว่าประชาธิปไตยดีก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวข้องน,นในเมื่อพระเจ้าตาสินมหาราชท่านเป็นคนรักชาติเมื่อสงครามกองศิลปยาต้องแตกครั้งหลังเป็นเรื่องการยับเยินมากถ้าพระองค์ไม่แก้ไขก็ลำบากพระองค์มีกําลังเป็นงห้รอคนตีฟันฝ่าข่าศึกออกไป รวบรวมกำลังคนได้ไม่เกินห้าพันคนเข้ามาโค่นลงเสถียาสามารถโคตไทยได้ทันชาตินี่เราก็ต้องถือว่าเป็นบารมีของพระเจ้าแผ่นดินนี่สามารถรวบรวมคนสำคัญอย่างสมเด็จพระติยอดฟ้าจุลาโลกก็ดีสมเด็จพระราชวังบอบวรก็ดี นี่ต้องถือว่าเป็นคู่บารมีเป็นคนที่มีบุญคุณกับประเทศชาติมากเวลานั้นคนขายชาติไม่ก็มีสมัยยาแตกมีแต่สมัยหลังนี้ถ้ามีคนขายชาติไปจา้าตักสินคาสำเร็จชอบกรนพุทธยาฟ้าจุลาโลกก็ทรงจัดํำจัดทีหมดคนคิดคตรยศอย่างพระยาสังก็ถูกประหารชีวิต นี่ความจริงการปกครองกันต้องทํากันอย่างนี้มันถูถกไม่ควรยับล่อยให้พวกขอมเก่าเข้ามาทําลายชาติเวลานี้เรามักจะนิยมขอมเก่ากันทั้งๆท,ที่มันทำลายชาติไทยบีนาจะนันหลายวาระแนี่มันก็อ้างว่าจะทำน่นจะเริญจะทำนี่จะเริญแต่วก็บนทําลายทุกอย่าง ละครสมัยนั้นที่สแสดงกันก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าต่างสิงเข้ามาเป็นกษัตริย์พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ได้มีราชสมบัติอะไรมาก่อนการรบทักจับศึกท่านนึกดูท่านเป็นพ่อบ้านเพียงแค่พ่อบ้านแม่เรองก็รู้จักว่าการจับใจ่ายใท้สอยมันมากมายเพียงใด แร่ได้ว่าถ้าเรื่องของประเทศมันจะจับจ่ายใช้สอยมากมายเพียงไหน